ก็ถือว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆสำหรับซีรีส์ Sing Again รักอีกครั้งซีรีส์จากทาง True CJ Creations ค่ะ นอกจากความสนุกในซีรีส์แล้วนะคะ แฟนๆ ก็ยังได้ฟังเพลงประกอบ เพราะๆ มากมาย ในวันนี้เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับหนึ่งเพลงประกอบ ซีรีส์แนวร็อกค่ะ อย่างเพลงที่มีชื่อว่าขี้แพ้ชั่วคราว Loser จากวง WEEED BOMB นะคะผสมผสานกันกับท่อนแรปที่ลงตัวของ SIRPOPPA โดยความหมายในเพลงนี้เนี่ยจะพูดถึงคนเราทุกคนที่มีความฝัน ล้วนต้องเคยเจอกับเรื่องราวที่ผิดหวัง หรือไม่ได้ดั่งใจต้องการ ซึ่งตรงจุดๆนั้นเนี่ยเราอาจจะล้มและรู้สึกว่ายอมแพ้ไปกับมัน แต่ความรู้สึกตรงนั้นมันก็แค่ชั่วคราวค่ะ เพราะแม้ว่าจะแพ้จะห่วย หรือต้องเจ็บอีกกี่ครั้งก็จะไม่ขอยอมแพ้นั่นเอง ซึ่งเพลงนี้ก็มีจังหวะที่หนักแน่นนะคะทำให้คนฟังนั้นรู้สึกอิน ฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิม และรู้สึกถึงพลังที่มีในตัวเองค่ะ
เป็นขี้แพ้แค่ชั่วคราว จะเปลี่ยนทุกความผิดหวังเป็นบทเรียนให้กับชีวิตและจะคว้าฝัน
สำหรับความเข้มข้นของคืนนี้นะคะ เรามาฟังเรื่องย่อกันค่ะ สมาชิกวงต่างก็แยกย้ายไปตามทางของตัวเอง เพราะไม่พอใจการกระทำของเร ทางด้านซอลนั้นก็เริ่มเปิดใจให้กับแนสซี่มากขึ้น ในวันหนึ่งนะคะ สมาชิกวงก็ได้มีโอกาสกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เรก็รู้สึกผิดในสิ่งที่เขาทำเขาก็เลยกลับไปหาเพื่อนๆ เพื่อที่จะขอโทษ และวงซูเปอร์โนวาก็เล่นโชว์ด้วยกันเป็นครั้งแรก หลังจากได้มีการปรับความเข้าใจกัน
ทุกคนไปไหนหมด
ก็แม่งไม่ตั้งใจซ้อมกันเองอะถอดใจลาออกจากวงกันหมดแล้ว บอกไม่ต้องทำไงเปียโน
เลิกยุ่งกับเราสักทีได้ปะ
ขอโทษว่ะ เราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้ว
ร้านกูจะปิดมะรืนนี้แล้ววะในฐานะลูกค้า VIP กูขอเลี้ยงพวกมึงบ้าง
เข้าใจป่าวะว่าคนที่มันควรจะขอโทษอ่ะมันไม่ใช่แค่กูไง มันควรขอโทษพวกมึงด้วย
อ้าว ไอ้เล
มาร่วมไล่ล่าความฝันไปกับพวกเขาพร้อมกันใน Sing Again รักอีกครั้งคืนนี้เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ดูก่อนใครได้ทาง True ID ช่อง ID Station เวลา 2 ทุ่มทาง True Visions และช่อง True Asian More ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ